นี่เจอพ่อค้าให้ความรู้เรื่องอาหารหน่อยเนาะ
ครับ
วันนี้ทำไมเจ๊เบียบเขาชอบแต่ยี่ห้อนี้ยี่ห้อนี้ต้องมาถามพ่อค้าโดยตรงเลยไปเราไปยืนที่กองนี้ดีกว่าเราอะ
เพราะว่า ได้พี่
อืม
เพราะว่า เคแลก โปรตีนผม22ไง มันมียา
อ๋ออ๋อ
มันบวกยาด้วย
มีระบบยาช่วยด้วยใช่ไหม
ใช่ครับท้องจะไม่เสีย
อ๋อ
<coughs> แล้วก็เบอร์หนึ่งมันก็มียาอยู่
อืม เบิร์น อ๋อ
จะบวกยาด้วย
ของอะไรนะของนี่กาญจนาใช่ไหม
กาญจนาทั้งหมดพี่
อ๋อถ้าละแวกบ้านเรานี่สั่งที่ร้านอะไรได้นะบ้านร้านเนาะ
น้องนุชอาหารสัตว์ครับ
อ๋อ
ที่ร้านน้องนุชอาหารสัตว์ได้เลยครับ
มีเบอร์ไหมให้เบอร์ด้วย
ได้พี่เบอร์ 0928840476
ให้ความรู้กับเกษตรกรที่จะเริ่มเลี้ยงหมูด้วยเนาะ
อ่า ได้ครับ
เดี๋ยวเราจะไล่มาแต่ละเบอร์ก่อนเอาเบอร์ลูกนมก่อนดีกว่า
หมูนมก็คือเลียรางก็คือตัวเคแลกพี่
เลียรางใช่ไหมเขาเรียกว่าเลียราง
เลียรางใช่
อ๋อ
ประมาณสักอาทิตย์หนึ่งก็เริ่มให้เลียรางช่วยแม่เขานมเราก็เริ่มกินได้กินนมแม่ด้วยกินอาหารนี้ด้วยเริ่มเลียรางแต่ให้น้อยๆใช่ครับ
อ๋อเนี่ยใช่ไหม อ๋อ อ๋อ อันนี้มันมียาอยู่ในตัวมันด้วยใช่ไหม อ๋อแกท้องเสียเนาะ
การท้องเสีย ใช่ครับ
เออเนี่ยน้องเอาซื้อขายกับน้องเขาก็ให้รายละเอียดเดี๋ยวต่อไปก็ เลียรางเสร็จไอเลียรางเสร็จแล้วก็ไอใช้เบอร์ไหนต่อ
อ่า เลียรางเสร็จแล้วก็พอ ภาคนมจากแม่
อ่า
ก็ต้องใช้ตัวนี้ต่อเหมือนกัน
อ๋อยังใช้ตัวนี้ต่อเหมือนกันใช่ไหม
ใช่ตัวนี้คือตัวละหนึ่งลูกตามสูตรเลยนะ
อ่า
ตัวละหนึ่งลูกพอครบตัวหนึ่งลูกเสร็จปุ๊บก็ขึ้นมาเป็นเบอร์หนึ่งพี่
อ๋อขึ้นมาเป็นเบอร์หนึ่ง
ก็ตัวละหนึ่งลูกเหมือนกัน
อ๋อน้ำหนัก30 กิโลเนาะ
ใช่ครับ15
โดยเฉลี่ยแล้วตัวละหนึ่งลูก
หนึ่งลูก
อืม
แต่พอขึ้นเบอร์สองนี่เบอร์สองนี่น่าจะไม่มีเบอร์สองนะ
ไอ เบอร์เนี่ยมันมียามีอะไรมันมีใช่ไหม
มีพี่ มียา
เพราะไอพวกหมูเนี่ยมันส่วนมากจะท้องร่วงกันเนาะ
จะบวกยาอยู่ ท้องร่วงใช่ครับพอกินมากก็อย่างอื่นถ้าก็ไม่มีบวกยาเนี่ยอย่างกินมากๆไปเนี่ยท้องเสียเพราะอะไรพี่
อืม อืมอืม อ่า อ่าอ๋อนี่ให้ความรู้ได้ดีนะ
ใช่ ครับแล้วก็เบอร์สองนี่น่าจะไม่มี
อ๋อ เบอร์สองจะไม่มีใช่ไหม
ใช่แต่บางน่าจะหมดแล้ว
อ๋อแก
<laughs> ปกติเพราะหมูข้ามรุ่นไปแล้วไง
อืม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 อม
ตอนนี้อาจจะรุ่นนี้คงจะตั้งเบอร์สองละ
อ๋อ
แล้วก็เป็นเบอร์สองก็ตัวละสองลูก
ตัวละสองลูกอ๋อเบอร์สองนี่ต้องตัวละสองลูกโดยเฉลี่ยเลยใช่ไหม
ใช่ครับ สองลูกครับ โดยเฉลี่ยเลยตัวละสองลูกแล้วก็เบอร์สามก็ตัวละสองลูก
อ๋อ ตามละ อ๋อเบอร์สามก็ตัวละสองลูก
ใช่ครับเบอร์สี่ก็คือตัวละลูก
อ๋อ เบอร์สี่ก็ตัวละลูก
ใช่ครับจะครบเจ็ดลูกต่อตัว
เจ็ดลูกต่อตัวยันจับเลย
ยันจับเลยครับ
อ๋อ
ก็เคแรกก็หนึ่งลูก
อืม
เบอร์หนึ่งหนึ่งลูกก็สองลูกแล้วพี่
อ่า
เบอร์สองสองลูกก็เป็นสี่
เบอร์สองสี่
เบอร์สามสองลูกก็เป็นหก
หก
แล้วก็เบอร์สี่อีกหนึ่งลูก
เบอร์สี่ลูกเอาเป็นเจ็ด
ก็เป็นเจ็ด
ก็จับได้พอดีเลยถ้าตามหลักสูตรนี้จับได้พอดีเลย
จับได้พอดีครับ ใช่ครับแต่อย่างของพีเอสถ้าอีกข้อที่เห็นนะถ้าที่บอก120
อืมอืม
110โล120อ่ะอันนั้นถ้า4
อืมอืม
เดือนเต็มอ่ะ ทีเนี้ยมันจะไม่ได้กินแค่ตัวลูกอันนี้
มันก็จะบวกมัน
อาจจะเป็นตัวละสองลูกอาจจะเกิน
เริ่มหน่อยเนาะเออเพราะว่าเขาปล่อย
นิด
rate ขึ้นไปแล้วนะ
เลทขึ้นไปใช่
อ๋ออ๋ออ๋อเพราะว่าปกติ
แต่ถ้าบางตัวไหนที่กินเก่งก็อาจจะอยู่แค่3 เดือนกว่าๆ3 เดือนครึ่ง3 เดือน10 วัน 3 เดือน20
อืม
วัน
ก็จับแล้ว
ก็จับได้แล้วเพราะว่าบางทีก็
อ๋อ
หาบกว่า
นี่ที่ร้านนี่ส่งถ้าสั่งเยอะๆนี่ส่งเลยนะอ๋ออืม
ส่ง ส่งครับอย่างน้อยก็ 35 ลูก 40 ลูก
อ๋อส่งได้เลยเนาะแล้วก็ให้ความรู้ด้วยให้ความรู้ดีจังเลยนะ
ครับ ได้ใช่ครับ
ใครจะเลี้ยงหมูเลี้ยงอะไรก็ต้องมีนะความรู้ตรงนี้เบื้องต้นนะต้องมีนะ
ต้องเบื้องความรู้เบื้องต้นต้องมีครับเพราะว่าเห็นเขาเลี้ยงแล้วเราเลี้ยงมั่งเราไม่มีความรู้ก็คือ
ต้องมี แล้วก็อยาก มันก็เจ็บ
เสี่ยงเหมือนกันเสี่ยงนะตอนนี้เสี่ยงมาก
เสี่ยงเหมือนกันนะหมูเป็นอะไรมันที่มันไวนะเสี่ยงไวเหมือนกัน
ใช่เสี่ยงแต่ถามว่าได้ไวไหมก็ไว
อืม
แต่ว่าความเสี่ยงมันก็มีต้องศึกษาก่อนเพราะว่าเรื่องโรคเรื่องอะไรเงี้ยต้องศึกษาด้วย
ก็ อืม เนี่ยเห็นเจ๊เบียบก็ใช้แต่ยี่ห้อเนี้ยแล้วก็ให้น้องมาส่งตลอดเลยเนี่ยอันนี้แต่ก่อนขยันขยอให้แกเอาใช่ไหมแล้วทีนี้แกติดใจเลยอะ
ติดใจ
แกติดใจ
มันมันเขาของกาญจนามันจะ
อืม
น้อย ต่อตัวนะแต่เนื้อแดงจะได้มากกว่า
อืม อ๋อ
คือเขาเป็นแบบนี้มาตั้งนานแล้วครับของกาญจนา
พ่อค้าเขาจับเขาก็ชอบนะเพราะไอ้เนื้อแดงเยอะนะ
ชอบใช่ ใช่ครับ
อ๋อ
เขาเลยชอบยี่ห้อเนี้ย
อันนี้เราไม่ได้ขายอย่างเดียวเราแนะนำให้เกษตรกรด้วยเนาะอืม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 ดี
ใช่ครับผมไม่ได้ส่งอย่างเดียวพี่ผมแนะนำติดหมูหมูเนี่ยติดต่อได้หมดแหละ
อืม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 ที่ร้านที่ข้างต้นเนาะที่บอกไว้อะเนาะ
ใช่พี่
อืมดีแนะนำดีเกษตรกรเขาไปได้เราก็ไปได้เนาะ
และใช่ครับนะถ้าเกิดเกษตรกรเราไปไม่ได้เราก็ไปไม่ไหวเหมือนกัน
อืม อืม ใช่
เราก็ขึ้นอยู่เหมือนเราพึ่งกันนะครับเอาง่ายๆ
เราต้องพึ่งกัน
ปรึกษา มีอะไรปรึกษาได้พี่โทรปรึกษาได้เลย
โทรปรึกษาได้เลยนะแล้วเข้าไปดูเกษตรวิชาเกินนะเดี๋ยวเราจะลง
ใช่ครับ ใช่
AP หน้าแล้วนะ
ใช่
เกษตรวิชาเกินเข้าไปติดตามเลยนะ
ได้พี่
เราให้ความรู้เกษตรกรไง
ครับเพราะว่าส่วนใหญ่ผมก็จะออกพื้นที่เหมือนกันผมไม่ได้ขายอย่างเดียวเพราะเกิดผมอยู่อย่างเงี้ยถ้าเกิดผมซึ่งผมไม่ได้ส่งผมก็จะวิ่งออกข้างนอกเหมือนกันลงพื้นที่เหมือนกัน
อืม อืม อ๋อดีดีละ เออ เออดีอะพ่อค้ายังหายากนะพ่อค้าเนี่ยอืม
เพราะผม ก็จะตามงานผมเหมือนกันอย่างไอ้เจ้าเนี่ยผมก็ตาม
อ๋อ อืม เจ้าที่ไหนละแถวอันเนี้ย
อ่า ทาง วัดถ้ำเนรมิตเขาแหลม
อ๋อเขาแหลมนู้นเลยฮะอ๋อโซนนี้แสดงว่าจะกินกันหมดเลยสิเนี่ย
ใช่พี่
<laughs> ดีมันก็ละให้ความรู้เกษตรกรเข้าไป
เดี๋ยวผมให้ดูรูปพี่ผม
อืมตามงานดีดีมันต้องอย่างนี้แหละ จบจากเกษตรสุพรรณใช่ไหมเนี่ย
เกษตรสุพรรณครับ
อ๋อรุ่นน้องพี่นะเนี่ยรุ่นน้องนะ รุ่นเดียวกับแอดใช่ไหม
อันนี้ ใช่ใช่รุ่นแอดรุ่นแอดตอนนี้ไปเป็นอยู่ทางอ่างทองอ่างทองนี่ที่ผมจับของดูลอกมาส่งให้ลูกค้า
ไอแอด ปศุสัตว์อ่างทองนะ อืมอืมอืม อ๋อจับดูหลอกมาอ๋อตามงานด้วยใช่ไหมเนี่ย
ใช่คำก็ตามนี่ผมก็ไปส่งครบ้
โอ มีครบสูตรเลยใช่ไหมที่จะเลี้ยงสัตว์นี่นะ
ครบ ใช่ครับ ตอนนี้
อืมอืมอืม
อันนี้ข้อคุมลงแล้ว
แล้วอุปกรณ์การเลี้ยงการอะไรเนี่ยแพงไหมคุยกันได้ใช่ไหม
นี่ คุยกันได้พี่
อืมเดี๋ยวเผื่อมีอะไรเขาทักมาทางพี่อะพี่จะได้แนะนำไปไงแล้วคุยได้ใช่ไหมคุยง่ายอยู่นะ
ได้ ได้พี่คุยได้
อืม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 แล้วก็สั่งโอ้นี่ตามงานเยอะเลยเนาะ
เดี๋ยว ตามอยู่
อืม
ตัวนี้จะเป็นแม่หมูของผมเอง
อ๋ออันนี้เลี้ยงเองด้วย
เลี้ยง
ทดลองเองด้วยอะไรด้วยโอ้แน่นอนเลย
ใช่
อืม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 
จะเป็นผสม
ได้ได้ร้านนี้การันตีนะใช้ได้
ใช่
ตามงาน ส่งงานดี โอ้เนี่ยไอ้เจ๊เบียร์เขาว่าโอ้โหยี่ห้อนี้ ไม่เปลี่ยนเลยอะอย่างนี้นี่เอง
อย่างนี้ผมก็ตามอยู่ตลอดพี่เจ้านี้
อ๋อนี่ก็ตามนี้ใช่ไหมเจ้านี้ใช่ไหมแต่ไอ้โครงขึ้นอะไรขึ้นนะ
ใช่ ใช่ครับ ใช่
ไอ้ตู่ไม่ใช้อาหารนะเพราะว่ามันใช้หมูเนี่ย
อันนี้เพิ่งจะสองเดือนกว่า
อ๋อนี่2 เดือนกว่าใช่ไหม
2 เดือนกว่าประมาณ2 เดือน 20
อ๋ออ๋อ อ๋อครับเดี๋ยวยังไงก็เดี๋ยวน้องเดี๋ยวเข้าไปติดตามนะเดี๋ยวก็เข้าไปคอมเมนต์เดี๋ยวก็ทิ้งเบอร์โทรไว้ใต้ลิงก์คอมเมนต์หน่อยนะ
ได้พี่
เดี๋ยวเผื่อใครโทรมาพี่ได้ไปที่ร้านน้องเลยเนาะ
ได้
โอเค
ได้ใส่
อืม
อย่างของผมเนี่ยผมก็ไม่ได้ใส่นะ
อืม
กรงคลอดกรงอะไรก
มัน็ไม่เหมือนกันเนาะบางคนการจัดการไม่เหมือนกันนะ
คือผมจะแบบบ้าน ใช่จัดการไม่เหมือนกันผมจะทำคอกเล็กๆให้เขาอยู่
อืม แต่ที่แนะนำแบบเนี้ยเออโอเคนะเพราะว่าบางทีหมูเนี่ยมันจำเป็นนะถ้าไม่มีความรู้ตรงเนี้ย
ใช่ ก็ลำบากนะจะเห็นเขาเลี้ยงจะเห็นเขาเลี้ยงแล้วเฮ้ยราคาดีกำไรดีแต่เราเข้าไปเลี้ยงปุ๊บนี่คือเสี่ยงนะ
ลำบากลำบากลำบากเห็นละ อืมอืม อืมเสี่ยงเสี่ยงเลยแหละ
เพราะว่าหนึ่งโรคเราต้องรู้ก่อนการรักษาเราต้องดูก่อนว่าพอเป็นโรคเนี้ยเราต้องสันนิษฐานได้ว่าเป็นโรคอะไรต้องวิเคราะห์ให้ได้ด้วยถ้าวิเคราะห์ไม่ขาดก็โอกาสเสี่ยงเยอะ
อืม อืมอืม อืม เจ็บนะเนาะ
เจ็บเพราะค่ายามันไม่ใช่บาทสองบาทพี่
เอออาหารก็แพงนะอาหารก็แพงนะฉันบอกกันสูงเลย
ค่ายา <laughs> ค่ายาก็แพงครับตอนเนี้ย
อืมดีนะบอกกันตรงๆเลยนะ
เพราะว่า เพราะว่าหนึ่งอ่ะค่ายาก็แพงถ้าเกิดคุณวิเคราะห์
อืม ไม่ขาดไม่อะไรนะ
โรคไม่ขาด
อืม
วิเคราะห์ไม่ขาดคุณฉีดยาไปไม่หายฉีดยาตรงนี้ไม่หายแล้วคุณก็
อืม
เอายาตัวอื่นมาฉีดไปเรื่อยๆไม่หายสุดท้ายหมูก็ป่วยแล้วก็ล้มตาย
อืมอืม อืม ตายตัวหนึ่งก็แทบเจ๊งเลยนะอืมอืมอืมขาดทุนตอนนี้อาหารมันแพงนะ
ตายตัวนึงก็ขาดทุนแล้วพี่ขาดทุนแล้วแน่นอนยังไงก็ขาดทุนครับเพราะตัวตอนนี้ก็หมูก็ตีว่าประมาณขั้นต่ำตอนนี้ก็2,200ถึง2,300อ่ะ
อืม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 
ตอนนี้นะลูกหมูนะครับ ตอนนี้
ตอนเนี้ย
ลูกหมูราคาไม่ลง
อืมราคาไม่ลงแน่นอน
ไม่ลงแต่ราคาหมูขุ่นลงตอนนี้มันลงแต่อาหารราคาขึ้นตอนเนี้ย
ใช่ อืม อาหารมันขึ้นแต่นี้อยู่ที่ว่าใครจะอยู่ยังไงแล้วเนอะ
จะอาจจะอยู่ใช่ครับ
อืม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 
จะประคองกันยังไงแล้วก็
ไปจะประคองกันยังไงอะ
ต้องมีความรู้นิดนึง
อืมใช่ใช่เนี่ย
ถ้าไม่มีความรู้เห็นเขาเลี้ยงกันแล้วเราเลี้ยงอะไรเงี้ยเรียบร้อยหมดเลยเจ็บหมด
เจ็บ อืมอืม
ต้องศึกเราถ้าเราอยากเลี้ยงเลี้ยงได้อาจจะเลี้ยงสักตัวสองตัวเป็นความรู้
อืมอืมอืม
แล้วเราก็ไปดูของเพื่อนบ้านหรืออะไรเงี้ยลองไปศึกษาจากเขาดูก็ได้
อืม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 ใช่
ว่าทำไมเขาทำแล้วประสบผลสำเร็จเขาทำยังไง